นี่คือสารคดี การซักรองเท้าอย่างถูกวิธี โดยแพทวงเซเวบักแว่น
ยังไม่มี
นี่คือการซักรองเท้าอย่างทนุถนอมพิถีพิถัน เพื่อรักษาสีและคุณภาพอันคงไว้ ซึ่งความสวยงาม
มันคือนันยางที่ทำมาจากพาสเซลอน
มันคือนันยางที่ทำมาจากพาสเซลอนมันโปรโมทว่างั้นนะ
ยาง นี่พื้นเขียว
พื้นเขียวที่มีขี้ไก่ปะปนอยู่เป็นจำนวนหนึ่ง ซึ่ง ปริมาณนั่นไงกูว่าแล้ว
มันคือยอดหญ้า
มันคือยอดหญ้ามันเป็นอะไรที่สุดยอด ด้วยกลิ่นเหม็นสาบที่ออกมาจาก รูขุมขนในเหงื่อของตีน ที่ต้องบรรจงทยอยซักแทะเล็มออกทีละน้อยทีละน้อย มันคือศิลปะ อีกชนิดหนึ่งที่
หาดูได้ยาก
หาอยู่ได้ยากวัยรุ่นส่วนใหญ่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างในการ ซักรองเท้า ที่ถูกวิธีและถูกสุขลักษณะในการใช้นันยาง ส้นตีนมึงนี่ดำได้อีกนะ
ตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่ได้ซักเลยเพิ่งซัก ตั้งแต่เปิดเทอม
นอกจากหน้ามึงดูแย่กว่าส้นตีนแล้วส้นตีนมึงยังดูแย่กว่าหน้ากูอีก
นอกจากเปิดเทอมแล้วยังไม่ได้ซักเนี่ยจนมาตอนนี้จะปีนึงแล้วเพิ่งจะซัก
มันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอด มันเป็นอะไรที่สุดยอด น้ำหมักป้าเชงยังไม่สามารถที่จะเน่าได้ขนาดนี้ มันเป็นอะไรที่อ๋อดูหน้ามันดูหน้ามันในการซัก เป็นอะไรที่จริงจังแบบว่า ช่วยได้เยอะเลยสำหรับคนที่อยากจะฟินอ่ะดูโอ้พระเจ้าโอ้โห โอ้โหไม่นะ โอ้โห
เอาแต่หมดเลยไอ้สัส
โอ้โหมันเป็นอะไรที่นั่นถ้าเราตัดส่วนมือที่โดนนั้นไปมันจะเหมือนกับมันกำลังสาวแหนอยู่ โอ้โหไม่นะพระเจ้า แว่น แว่น
ออกหมดแล้วไอ้
แว่น ไอ้แว่น มันก็คือการซักรองเท้านะครับไม่ใช่ชักว่าวขอบคุณครับที่ทนชม กราบขออภัยในลีลาและท่าทางในการบรรยาย และทั้งหมดนี้เราก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยนอกจากขายตัวขอบคุณครับ
เอา